สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ผมบิโก้แอนทีซีเอชนะฮะ วันนี้เราจะมา cast Minecraft อย่ามัวพูดพร่ำทำเพลงเลย เข้ามาครับที่จริงผมทำไป 4-5 ครั้งแล้ว fail ทุกรอบเอา ตอนนี้ผมจะเล่น parkour อันแรกนะ กระโดดนะถ้าใครไม่ชอบ parkour นี่ อันนี้เป็น map ที่ผมไม่ได้สร้างเองนะผมไปโหลดจาก MCP Master ผมนี่ถึงกับ พูดจีจีเลยนะฮะ กูดเกมกูดเกมตรงไหนฮะ Darth Vader ไม่กูด Darth Vader จะบอกว่า bad game แต่ไม่เขาก็เป็นเกมที่ดีอ้าวอีกด้านหนึ่งอะเปลี่ยนด้านบ้าง จิตจะได้แจ่มใสเอ้ย โอ้ยพระปากลัวเอ้ย ผม พากลัว พากลัวโอ้โอ้โอ้ไม่เล่นแล้วอ่ะ ก็ถือว่า ผ่านเฟลอะไรไม่รู้ แต่ผมจะเอาว่าผม ขี้เกียจเล่นนะเพราะผมเล่นในเครื่องนี้ไม่ถนัดไปวิว ไม่น่าเชื่อฮะว่าดาร์คเวเดอร์นั่งรถได้ปุ๊บ อีกอันนึงที่ผมจะเล่นก็คือ Archery นะฮะวิ่งไปเลยอะ Archery คืออะไร Archery คือการยิงธนูนะฮะ นี่ฮะธนูจะเป็น Infinity กับเกมนะเขาคือการให้เรายิง TNT นะฮะ ก็โอเคเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคธนูติดไฟ แค่ฝนอย่าตกก็เพียงพอ อุ้ยอุ้ย อู้ อู้เจ็บ คนสร้างแบบคือสร้างมาแบบยังไงอะ ให้คนระเบิดกันเล่นๆเนาะ ติด ฮะก็คลิปนี้ก็ได้โปรแกรมอันนัชชัวมาดีดี อ๋อ คนสร้างแบบเขาก็คิดดีนะ คิดแบบไม่ให้แบบคนเขาแบบทำให้มันลามก็คือเอาเบสล็อกประกันแบบนี้มันจะได้ยิงทีละนัด มันก็โดนแล้วนี่ เข้าแล้ว อ้าวอันนั้นติดเฉยเอ้าอันนั้นก็ติดเอ้า ชมคนสร้างแมป ถอนคำพูดแป๊บ โอ้ยธนูติดไฟอันเก่าของผมมันก็บางบาง ไม่ชอบ กลัวเวลาคลิปจะยืดยาวก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะชอบกดไลค์ถูกใจ subscribe ด้วย ดักไม่เงินดอกแล้วถ้าไม่ชอบ ก็ติชมกันได้ในคอมเมนต์และถ้าโคตรไม่ชอบก็ได้ทำการแบ่งปันให้เพื่อนๆดูกันกดแชร์โอ้โห ว้าวดักเดอร์